สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รวบ ‘หนุ่ย หน้าลาย ลูกแท้ๆฆาตกรต่อเนื่อง สมคิดพุ่มพวงประวัติโชกโชน ขายบริการงัดบ้านนะครับ รวบยกแก๊งนะครับ หัวโจก ‘หนุ่ย หน้าลาย ลูกชายสมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นข่าวโด่งดังเมื่อหลายปีก่อน ‘หนุ่ย หน้าลายถูกจับมาแล้วสามครั้งคดีลักจักรยานยนต์และ หนึ่งครั้งครอบครองยาบ้าและสมุนร่วมแก๊ง ประวัติแต่ละคนล้วนติดคุกมาแล้วทั้งนั้น แยกคุกสถานพินิจมาแล้วถึงสองครั้ง รวมตัวกันตั้งแก๊ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อย หรือแก๊งระเบิดหู ขายบริการให้ตุ๊ดแต๋วสาวประเภทสอง ได้เงินครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท วันไหนไม่มีงานก็พากันออกตระเวนงัดบ้าน ลักรถจักรยานยนต์ ตำรวจตามรวบตัวไว้ได้ หลังเข้าไปขโมยจักรยานยนต์ไปซ่อนไว้ในวัด พลเมืองดีและพระในวัดต่างสงสัยกลุ่มวัยรุ่น ห้า คนมีรอยสักเต็มตัว แม้กระทั่งใบหน้า และเอารถจักรยานยนต์มีพิรุธมาซ่อนในวัด แจ้งตำรวจตรวจสอบ ก่อนจะรวบตัวไว้ได้ครบ ห้า คน อายุระหว่าง สิบสามถึงยี่สิบหก ปี เป็นเยาวชน สอง คน ยึดรถจักรยานยนต์ สิบ คัน โทรศัพท์มือถือ สิบเอ็ด เครื่อง ระเบิดปลอม หนึ่ง ลูก พร้อมอุปกรณ์งัดแงะ หนึ่ง ถุง หัวหน้าแก๊ง หนุ่ยมาหนุ่ยหน้าลายนะครับ เคย เผยแม่พาหนีจากพ่อมาตั้งแต่อายุ สาม ขวบ และเร่ร่อนอยู่ในขอนแก่น ติดคุกมาแล้ว สี่ รอบ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า ที่ถูกจับเพราะงานขายบริการให้กลุ่มกระเทย ไม่เคยมี เลยพากัน ไม่ค่อยมีครับ เลยพากันงัดและลักรถจักรยานยนต์ เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าห้าเก้า ที่หน้าสภ.เมืองอุดรธานี พันตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมาน ผู้กำกับการภูธรจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยพันตำรวจเอก ภูมิวิทย์เวชกามา ผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานี พันตำรวจโทชานรงค์มากพิสุทธิ์ พันตำรวจตรีอาทิตย์จันทา พันตำรวจตรีสันพินิจวัฒนา ร้อยตำรวจเอกอัตพลยี่เคาะ ร้อยตำรวจเอกจตุพรเบญจกุล ร้อยตำรวจเอกปานุทัศน์ศิริวาน ร้อยตำรวจเอกบรรจงภาโคตร ร้อยตำรวจเอกวิเชียรคล้อยดี ได้ร่วมกันแถลงผลการติดตามจับกุมนะครับ แก๊งงัดแงะบ้านพักและลักรถจักรยานยนต์ทั่วเมืองอุดรธานี จับกุมได้ผู้ต้องหา ห้า คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายจตุรงค์หรือหนุ่ยพุ่มพวง อายุ ยี่สิบหก ปี อยู่ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นลูกชายคนโตของนายสมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง ห้า ศพ ที่เคยเป็นข่าวโด่งดังมาหลายปีก่อน สอง นายเรวัตเหล่าพงศ์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หรือจิ๋วลาย หรือจิ๋วระเบิดหู อยู่ตำบลดงสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดอุดรธานี สาม นายสายัน อายุ สิบแปด ปี หรือแจ๋วลาย หรือแจ๋วระเบิดหู น้องชายของนายเรวัต สี่ นายเต๋านามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี ชาวตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น และ ห้า เด็กชาย เก่ง นามสมมุติอายุ สิบสาม ปี ชาวตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี โดยนายเต๋าและเด็กชายเก่งเป็นเยาวชนจึงไม่ไม่ได้นำตัวมาร่วมแถลงนะครับ โดยตรวจยึดของกลางไว้ได้มี หนึ่ง รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีเหลือง หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูใบไม้หกหกสี่อุดรธานี ยึดได้จากบริเวณวัดโสมนัสหน้าค่ายตชดสองสี่ สอง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีขาวทะเบียนกไข่ยอยักษ์คอควายแปดสามอุดรธานี สาม ฮอนด้าอาร์สีแดง หมายเลขทะเบียน ยอยักษ์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์อุดรธานี สี่ รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่ทอทหารวแหวนหนึ่งแปดสี่อุดรธานี ห้า ฮอนด้าซีเก้าสิบสีเขียวทะเบียน ขอไข่ขอไข่ทอทงสามศูนย์สี่อุดรธานี หก รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีส้มไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับหนึ่งคัน เจ็ด รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีชมพูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนึ่งคัน แปด รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสามคัน รวมเป็นรถจักรยานยนต์สิบคัน เก้า โทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุง ออปโป และอื่นๆรวมสิบเอ็ดเครื่อง สิบ บุหรี่สิบเอ็ดซอง สิบเอ็ด เงินเหรียญรวมสามสิบห้าบาท สิบสอง ระเบิดปลอมหนึ่งลูก สิบสาม กุญแจรถจักรยานยนต์แปดดอก สิบสี่ อุปกรณ์งัดแงะ มีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม มีดพกสามเล่ม ไขควงหนึ่งชุด พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานผู้กำกับการกล่าวว่าในห้วงปลายปีที่ผ่านมานับถึงปัจจุบันมีเหตุงัดบ้านและลักทรัพย์รถจักรยานยนต์เกิดขึ้นบ่อยครั้งในเขตเทศบาลนครอุดร ตำบลสามพร้าว อำเภอตำบลหนองบัวนะตำบลโนนสูง โดยสืบทราบว่าเป็นแก๊งวัยรุ่นมีหลายคน จึงได้สั่งการให้พันตำรวจโทชานรงค์มากพิสุทธิ์รองผู้กำกับการ สืบสวนนำกำลังออกสืบสวนจับกุมโดยล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าห้าเก้า ที่ผ่านมา แจ้งจากนายประสบศิลป์ สุภดล อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่ตำบลขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยเอารถจักรยานยนต์ฮอนด้า เทน่าสีเหลือง หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูบอยไม้หกหกสี่อุดรธานี ที่จอดเอาไว้ในบ้านตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี คนร้ายเป็นชายสองคน รูปร่างผอมสูง มีรอยสักเต็มตัว โดยเฉพาะที่ใบหน้าด้านซ้าย ขับรถหลบหนีไปทางสี่แยกบายพาสเลี้ยวไปทางบ้านดอนเสือตำบลหนองขอนกว้าง ด้านพันตำรวจโทชานรงค์มากพิสุทธิ์กล่าวด้วยว่า สวนพยายามสืบจับคนร้ายกลุ่มนี้ โดยทราบว่าเป็นเด็กเกเรมั่วสุมอยู่แถวสถานีรถไฟอุดรธานี เพื่อขายบริการทางเพศให้กลุ่มเกย์ และสาวประเภทสอง แต่ได้หายตัวไปหลังตำรวจไล่ล่าตัว กระทั่งต่อมามีพลเมืองดีและพระในวัดโสมนัสหน้าค่ายตชดสองสี่ ตำบลหนองขอนขว้าง แจ้งมาว่าพบกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัยมีรอยสักเต็มตัว และจอดระเบิดหูมามั่วสุมอยู่บริเวณริมรั้วหลังวัด จึงเข้าจับกุมตัวไว้โดยมีนายเรวัตหรือจิ๋วลาย นายสายันหรือจิ๋วลาย สองพี่น้อง และนายเต๋าเด็กชายเก่ง นอกจากนี้ยังตรวจยึดรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเทน่าสีเหลืองหมายเลขทะเบียนกไก่นหนูใบไม้หกหกสี่อุดรธานี ที่เพิ่งขโมยมาไว้ได้นะ พันตำรวจโทชานรงค์กล่าวต่อว่าจากการสอบสวนขยายผล และไปตามจับ กลุ่มตัวนายจตุรงค์พุ่มพวงนะครับหรือ ‘หนุ่ย หน้าลาย’ ลูกชายแท้ๆของนายสมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง ขณะหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติในนิคม ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ก่อนจะตรวจยึดรถจักรยานยนต์คืนมาได้สิบคัน โทรศัพท์มือถือสิบเอ็ดเครื่อง บุหรี่ที่ขโมยมาสิบเอ็ดซอง อุปกรณ์งัดแงะหนึ่งถุง จากการตรวจสอบประวัตินายจตุรงค์พุ่มพวงเคยถูกจับคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ตั้งแต่อายุสิบสี่ปี ที่จังหวัดขอนแก่นรวมแล้วสามครั้ง ถูกจับคดียาเสพติดหนึ่งครั้งพ้นโทษมาเมื่อปีห้าเจ็ดก็มาอาศัยอยู่กับญาติที่อุดร ทำงานรับจ้างมาตามตลาดสด และขายบริการทางเพศให้กับกลุ่มเกย์และสาวประเภทสอง ส่วนนายเต๋านะครับเคยถูกจับคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์และแหกคุกสถานพินิจจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่เก้ากันยายนสองห้าห้าแปด ถูกจับเข้าคุกอีก วันที่สิบห้ากันยายนสองห้าห้าแปด และล่าสุดแหกคุกสถานพินิจอีกครั้งเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าห้าแปดที่ผ่านมา กระทั่งถูกจับได้ล่าสุด ส่วนนายเรวัตหรือจิ๋วลายนะครับและน้องชายคือนายสายันหรือแจ๋วลาย มีเอกลักษณ์คือเจาะระเบิดหูด้านซ้ายและเด็กชายเก่งเคยถูกจับคดีลักทรัพย์มาแล้วทั้งนั้น ด้านนายจตุรงค์พุ่มพวงหรือฉายา ‘หนุ่ย หน้าลาย’ รับสารภาพว่าเป็นลูกชายแท้ๆของนายสมคิดพุ่มพวง แต่แม่พาแยกทางมาอยู่อุดรตั้งแต่อายุเพียงสามขวบ และเร่ร่อนเข้าไปอยู่ในมูลนิธิบ้านเด็กแสงตะวัน แล้วไปเร่ร่อนที่จังหวัดขอนแก่น จนถูกจับกุมในข้อหา ลักรถจักรยานยนต์ติดคุกสถานพินิจจังหวัดขอนแก่นนานสามปี พ้นโทษออกมาก็ลักทรัพย์อีกติดคุกหนึ่งปี ปีห้าสิบสองนะครับพ้นโทษ ออกมาก็ลักทรัพย์จนถูกจับติดคุกอีก คราวที่ คราวนี้สามปี และพ้นโทษออกมาเมื่อปีห้าหก ถูกจับฐานครอบครองยาบ้าติดคุกเก้าเดือน พ้นโทษออกมาก็รับจ้างเขียนผักในตลาดที่อุดร และว่างๆก็พาเพื่อนๆรวม ตัวห้าคนไปเร่ขายบริการทางเพศให้กับกลุ่มเกย์สาวประเภทสอง ที่บริเวณสถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ ได้ค่าจ้างครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ระยะหลังหาเงินไม่ได้จึงพากันไปลักทรัพย์ จนถูกจับได้ดังกล่าวนะครับ สำหรับ ‘หนุ่ย หน้าลาย’ นะครับ